ในที่สุด Haval H6 ได้เผยข้อมูลในรุ่น PHEV หรือก็คือแบบเสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าแล้วมันต่างกันตรงไหนบ้างไปชมกันเลย แรกนะครับก็คือด้านหน้าทั้งแผงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าและกันชนหน้า ซึ่งก็จะมาในคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า Star Matrix ซึ่งว่ากันตามตรงแล้วก็อาจจะคล้ายกับรถยนต์ยุโรปบางค่ายนะ โดยจะมีรูปทรงที่ดูอลังการกว่ากันอย่างชัดเจนเลย ข้อที่2นะครับประตูท้ายไฟฟ้านะครับ หลายคนก็เซ็งว่าอุตส่าห์ได้ประตูไฟฟ้าแล้วทั้งทีทำไมไม่ให้ระบบเตะเปิด ในที่สุดเขาก็ให้มาจนได้แล้วนะครับ ว่าสายขนของนั้นเตรียมถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ข้อต่อมาก็คือเปลี่ยนขนาดยางใหม่นะครับ ก็คือหน้านั้นกว้างขึ้น จากเดิมนะครับก็จะอยู่ที่ 22560 R19 พอมาเป็นรุ่นเสียบปลั๊กปุ๊บกลายเป็น 23555 R19 นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมทุกประการเลยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรใส่เทอร์โบเข้าไปด้วย โดยจะมีกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิด 230 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าก็จะมีกำลัง 177 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร เรื่องมันเกิดตรงนี้นะครับ ตัวเลขขุมพลังนะครับ จากเดิมที่อยู่ที่ 243 แรงม้า พอมาเป็นแบบ PHEV แรงม้าก็จะเพิ่มเป็น 326 แรงม้า แต่แรงบิดอยู่เท่าเดิมนะครับ เช่นเดียวกับเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ DHT และขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น แน่นอนนะครับว่าที่แรงขนาดนี้ได้เพราะว่าแบตเตอรี่นั้นใหญ่ขึ้นใหญ่ประมาณไหนไปดูข้อต่อไปเลย ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะอยู่ที่ 1.6 กิโลวัตต์ชั่วโมง รู้สึกว่าอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการให้เสียบปลั๊กชาร์จ คราวนี้ก็ upsize ขึ้นมาเป็น 34 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าใหญ่กว่าหลายเท่าตัวเลย และแน่นอนครับในเมื่อมันชาร์จได้มาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรบ้าง แน่นอนว่าตัวปลั๊กนะครับก็รองรับ CCS Type 2 นะครับก็คือปลั๊กนี้หาได้ตามรถ EV ทั่วๆไปเลย ถ้าเป็นไฟธรรมดานะครับสามารถชาร์จตั้งแต่ 0 จนถึงเต็มร้อยไปอยู่ที่ 6 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นแบบ DC ก็คือแบบชาร์จเร็วนะครับ แค่ 35 นาทีก็จะได้ไฟแบบ 80% เรียกได้เลยว่าเหมาะสำหรับการชาร์จด่วนชาร์จไวแบบไม่อยากชาร์จนานๆจนเกิดดราม่าตามมาตรฐาน NEDC นะครับแบตเต็มวิ่งได้ไกลสุดอยู่ที่ 201 กิโลเมตร ถ้าเป็นมาตรฐานใหม่ก็อาจจะ drop ลงตามสูตร และโหมดการขับขี่ใหม่นะครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนตรงที่ว่าสามารถเลือกได้ทั้งแบบวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆหรือว่าวิ่งด้วยระบบไฮบริดก็คือไฟฟ้ากับน้ำมันผสมกัน แต่โหมดพื้นฐานนั้นอยู่ครบทั้ง Eco Normal Sport แล้วก็แบบทางลื่นสำหรับการขับขี่ที่ต้องใช้การยึดเกาะค่อนข้างสูง แม้ว่าราคายังไม่ออกนะครับ เพราะว่ากะจะรอเปิดตัวเหมือนตามสูตรของ Great Wall เลย แต่ก็จะมีโปรพิเศษอยู่ที่ว่าจะมีทั้งดอกเบี้ย 0% ประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปี แล้วก็ติดตั้ง wall charge ให้เลย 1 จุด พร้อมกับระบบค่าบำรุงรักษาและระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน 5 ปี แถมน้ำมันในราคา 2,000 บาท แล้วก็บริการรถยกฟรี 2 ครั้งนะครับ รวมถึงรับแต้ม Great Wall 15,000 แต้ม และถ้าเกิดใครจอง 300 ท่านแรกนะครับ ก็จะได้ลด 50,000 บาทเลย ทั้งนี้ต้องรอดูกันว่า ราคานั้นอยู่ที่เท่าไหร่ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ